เหรียญสยุมภูหมื่นกว่าบาท
อ่า
นี่ ให้คู่เลย
เออ
หกคูณแปด
อ่าสองแสนสี่
สองแสนสี่
สองแสนห้า
สองแสนห้า อืม
นี่คือสองแสนห้าหมื่นแต่เหรียญเนี้ยเผลอๆเนี่ยเหรียญเดียวอะ
ใช่ ใช่
แสนห้าก็ไม่มีใครขาย
อืม ร้อยสิบสามท่านแล้ว
นี่กล่องนี้ โอ้โหเปิดมานะหัวใจรัวๆให้ด้วย โอ้โห คุณรู้ไหม การที่จะได้เห็นพ่อพินอะ ครบ
โอ้โห
โอ้โหหาปรับเงินสร้างก็เป็นเก้าเหรียญนะ
ครบทุกรุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่อง impossible ไปแล้วนะ
โอ้โห มหาปราบสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญพ่อพิน
เก้าเก้าเลยเก้าเก้า
หลวงพ่อพินครบเลยครับสุดยอดอาจารย์
นี่ มหาปราบรุ่นหนึ่งมหาปราบรุ่นสองรุ่นสองเนื้อเงิน มหาปราบรุ่นสาม
มีแม่ครัวด้วยครับ
นี่ เนี่ยครับตามด้วยสอนเล็กสอนใหญ่
สุดจริง
นี่มงคลเก้าเหรียญลาหู เหรียญรุ่นสุดท้ายเหรียญสยุมภู
อืม
นี่ปั๊มหลังมะเหรียญรุ่นสอง
ครบเลยครบเลย
นี่รุ่นแรกเต็มองค์ ดาบ เหรียญหล่อพ่อใหญ่ เหรียญพ่อแดง
ถ้าเดินสองปีไม่ได้ขนาดนี้เลยบอกให้
อืม
คือนะตอนเนี้ย ห้าปียังไม่ได้เลย
มหาปราบพระพินรุ่นสองเนื้อเงินสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญ เชื่อแล้วว่าอาจารย์เช่าจากนักสะสมจริงๆใครได้เป็นเจ้าของเหมือนได้ครบเลยครับไม่ต้องไปลุ้นของจริงชุดนี้
นี่ อ่ะนะก็ถือว่า
แบ่งได้เกินแสนแน่นอน
นะครับ
มหาปราบเหรียญเดียวก็เป็นแสนแล้ว
โอ้ยแสนนึงหาไม่ได้เลย
ก็
สร้างน้อย
เนี่ย คนที่จะมีพ่อพินครบแบบเนี้ย ไม่ง่ายนี่เขานักสะสมจริงๆนะเขาจึงสะสมแบบครบคอลเลกชัน แล้วผมถามเลยว่าจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้กำไรเท่าไหร่ ท่วมไปสามท่วมอ่ะ
ใช่ ประมูลทีละองค์ครับอาจารย์ดาบฟ้าฟื้นสวยมากครับปราบสิ่งที่ไม่ดีมาช่วยตัว
ท่วมไปสามท่วมอ่ะ
อ่าแบบนี้ต้องเก็บเป็นชุดครับชุดเดียวจบเลย
นี่ครบเลยนะทำเล่นไป
อยากอ่า
อ่ะ
ยกกล้องราคาครับพี่ศิริศักดิ์โอ้โห
ยกกล่องราคา
ต้องประมูลยกกล้องสนุกแน่ครับ
เนี่ย
โอ้โห
รายการนี
ไม่ส้นุกหรอกครับ
ต้องต้องรอพี่มาก่อนถ้างั้นก็ถือว่าลำเอียงนะ
ก็ ถือว่า นะ ไหนนะใครคุยเรื่องอะไรนะมหาปราบเนื้อเงินเหรอ
ใช่พี่ ราคายกเท่าไหร่ครับพี่คณาทิพย์ สวัสดีครับพี่ณัฐวุฒิ
นี่ โหนี่ นะครับ ต้องบอกว่า
อาจารย์เจอกี่เหรียญครับมหาปราบเนื้อเงินรุ่นนี้
เขาว่ามีเก้าเก้าผ่านมือผมอะ
อืม
สองเหรียญเนี่ยมั้ง
ผมเพิ่งจะเห็นเหรียญแรก อ่านเริ่มตั้งแต่เหรียญแรก
ยังจำไม่ได้น่าจะสองเหรียญมั้ง เหรียญแรกผมซื้อในงาน ประกวดโรงเรียนในร้อยสามพัน
อื
ตอนผมเป็นกรรมการอยู่
ม เหรียญหลักแสนครับมหาปราบเนื้อเงินเห็น
คือ คือตอนนี้ต้องหลักแสนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเหรียญเหรียญรุ่นแรกอ่ะก็แสนกว่าแล้วอ่ะ
แปดหมื่นมาตลอดเลย
อืม
เมื่อประมาณเจ็ดแปดปีก็แปดหมื่นมาตลอดเลยมหาปราบ
รุ่น อ่าคือเหรียญเนี่ยไม่มีไม่มีทองคำ สุดแค่เงิน
อ๋อ
อ่าก็คือเหรียญรุ่นแรกอ่ะตอนนี้ก็เหลือแสนกว่าแล้วอ่ะ
อืม
รุ่นแรกเนื้อเงินอ่ะ
อืม
รุ่นสองเนื้อเงินก็เจ็ดหมื่นนะเหรียญรุ่นเหมือนแต่มหาปราบเนี่ยนิยมก่อนรุ่นแรกและนิยมก่อนรุ่นสองเต็มองค์
มหาปราบเนื้อเงินเห็นอาจารย์ ล่าสุดเห็นที่อาจารย์เอกมหามงคลหนึ่งเหรียญครับพี่วาน
อ๋อเหรียญนั้นน่ะแกโดนขโมยไปด้วยแล้วแกไปได้กลับมา
จริงเหรอ
พระแกโดนขโมยไปทั้งบ้าน
โอ้โห
แต่มีแต่แต่ได้พ่อพินกลับมา
อือหือ องค์เดียวเป็นแสนรุ่นสองเนื้อเงินสวยคมมากครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
เมื่อมาถึงเพลานี้ก็โอ อยู่อย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องหรอกไปตัดใส่ถาดมา
ตีใหญ่ไปคอซักยันเนี่ยกับ
นะครับอ่าอันเนี้ยคือครบเซต
อย่างละองค์อย่างละองค์
อ่านี่คือครบเซต
อันนี้เซ็ต
นี่ ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าทั้งเซตเนี่ย
อืม
ซื้อมาสองแสนห้า
อืม หมดเลยอ่ะ
อ่า
โอ้เฉพาะเรื่องเงินเดี๋ยวก็ไปแซ่แล้ว
นะครับทั้งเซตเนี่ยซื้อมาสองแสนห้าแต่เอาเท่านี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวผม ค่อยๆ คุยกับพี่ณัฐวุฒิไป นะครับก็คือในเนี้ย มหาปราบเนี่ย แสนหนึ่งเนี่ยไม่มีใครขายแน่นอน
อืมอืม
มหาปราบเนื้อเงินเนี่ยแสนหนึ่งไม่มีใครขายแน่นอน
หายากหายาก
นะครับ นี่เดี๋ยวค่อยๆให้ให้เพื่อนๆรู้ราคาไปด้วย นะฮะมหาปราบรุ่นแรก สี่หมื่น
อืม
อ่าโค้ดจดตัวเลขได้นะ
อืม
มหาปราบรุ่นแรกสี่หมื่น
สี่หมื่นอ่ะ
มหาปราบรุ่นสองเหรียญละหมื่นกว่าบาท
สี่ว่า
อ่ะเนี่ย
หมื่นห้าอ่ะ
ผมตีเนี่ยแสนห้า
อ่าแสนห้าสามเหรียญ
อ่ะแสนห้า
อ่า
มหาปราบรุ่นสาม กระไหลทองกับลมดำคู่กันต้องมีห้าพัน
อ่าห้าพัน
อะไรทองหายาก
กระไหลทองกระไหลทองหายาก
อืม
นี่เป็นเท่าไหร่ละ เมื่อกี้แสนห้า
อ่าแสนห้า
นี่ นะ
แสนห้าห้าพัน
แสนห้าห้าพัน
อืม
อันเนี้ยหลังตัวม้าเนี่ยหกเจ็ดพันอยู่แล้วเอาห้าพันพอ
อืม แสนหก
แสนหก
อืม
อ่ะไปพร้อมๆกันนะ
โน้ตโน้ตเหรียญนี้เหรียญแข็งไม่เหมือนเขา
อืม
แสนหกนะ
อืม
รอเนี่ย คู่เนี้ยต้องมีเหรียญละหมื่น
แสนแปด อืม
อ่ะแสนแปด
สองหมื่น อ่า
นะแสนแปดลาหูเนี่ยก็ต้องมีเหรียญเป็นหมื่นเอาห้าพันนะ
เอาห้าพัน
แสนเก้า
แสนแสนอ่าแสน
อ่ะแสนแปดห้า
แสนแปดห้า
สยุมภูอ่ะเนี่ยมงคลเก้าจะเป็นเหรียญละหมื่น
อ่า
เอาคู่เนี้ยหมื่นเดียวพออ่ะ
แสนแปดห้าก็เท่ากับแสนเก้าห้า
เอาแสนเก้าพอ
อ่า
ยันดวงก็ต้องมีสองหมื่น
อ่าใช่ แสนเก้าก็สองแสน
สองแสน
อ่าสองแสนหนึ่งหมื่น
นี่ สองแสนเหรียญหล่อพ่อใหญ่ก็หมื่นกว่าบาท
อืม
มีดก็หมื่นกว่าบาท
อ่า สองแสนหนึ่งหมื่นแล้วตอนนี้
อ่ะนี่อันนี้ต้องเป็นสองเอาตีองละหมื่นบอ
อ่า
สองแสนสาม
สองแสนสาม
นี่เหรียญรุ่นสองอันนี้นี่เอาหมื่นเดียวพอ
อืม
เนี่ยหมดเนี่ยหมื่นเดียว
อ่า
สองแสนสี่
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 สี่คู
เหรียญสยุมภูหมื่นกว่าบาท
อ่า
นี่ ให้คู่เลย
เออ
หกคูณแปด
อ่ะสองแสนสี่
สองแสนสี่
สองแสนห้า
สองแสนห้า อืม
นี่คือสองแสนห้าหมื่นแต่เหรียญเนี้ยเผลอๆเนี่ยเหรียญเดียวอะ
ใช่ ใช่
แสนห้าก็ไม่มีใครขาย
อืม หาไม่เจอหรอกพี่ อยู่กับคนมีตังค์หมดแล้วครับเหรียญมหาปราบเนื้อเงิน
คือเหรียญนี้เหรียญเนี้ยก็ประเมินค่าไม่ได้ พี่ณัฐวุฒิ นะ เดี๋ยวดูก็ผมเหลืออะไรกล่องเมื่อกี้โอหยิบมาสิ
สองแสนห้าผมว่าอาจารย์ไม่เอากำไรเลยนะครับราคานี้
อ่ะที่เหลืออยู่เนี่ย นะเหลืออยู่คือตีเลยหนึ่งหมื่นสองหมื่น สามหมื่น
อืม
สี่หมื่น เนี่ยอันนี้เหลืออยู่ประมาณสี่หมื่น
แล้วเขาเก็บละเอียดนะเก็บสวยด้วยเออเก็บสวยจริงชุดนี้
เก็บหัวแล้วก็เก็บสวย
โอ้โห
ใช่ไหม
อืม
ถ้าพี่ณัฐวุฒิเอาชุดเนี้ย
อืม
นะ อันเนี้ยสี่หมื่นผมขายได้แน่นอน
อ่าใช่ อืม
เนี่ย หมดเนี่ยตรงเนี้ยผมเอาสองแสนสอง
หืม
เนี่ยผมเอาสองแสนสอง
โอ้พี่
สองแสนสองแบบชนิดที่ว่าผมตีแบบ
รวบรวบเลยนะพี่
ให้ต่ำๆเลย
พี่ไปเดินหาสองสามปียังไม่ได้ขนาดนี้เลยผมบอกให้จริง
โอ้โห อาจารย์แทบไม่เอากำไรเลยเอาสองแสนสองครับพี่ณัฐวุฒิ
กำไรอ่ะมันไม่สำคัญเท่าทำให้คนทั้งประเทศเห็นวิธีการสะสมพระ
อ่า ใช่
แล้วไลฟ์วันนี้จะอยู่ในช่องสันขวาน
ชุดนี้เจ้าของเขาเก็บสวยจริงครับอ่า
นี่โมเมนต์นี้จะอยู่ในช่องสันขวาน
ขออนุญาตปิดสองแสนสองหมื่นครับพี่ณัฐว
ๆโอ้โหสุดยอดพี่เนี่ยถูกใจผมเลุยผมบอกเลย
ฒิอ่า
ไม่คือเก็บแบบนี้มีแต่ประสบความสำเร็จ
ถูกใจเก็บตรงนี้ถูกใจถูกใจจริงเก็บอย่าง
ใช่
เพราะ
นี้ถูกใจครับ
ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บทีละองค์ แล้วแล้วที่ผมตีราคาให้สองแสนห้าเมื่อกี้อ่ะ ซื้อทีละองค์แพงกว่าด้วย
ก็เดินซื้อมากี่ปีแล้วขนาดนี้นะคิดดูดิ
โคแต่อันนี้อันนี้เด็ดจัด
ยกชุดผมว่าคนเก็บประหยัดเป็นแสนขอบพระคุณมากครับที่เหลือแบ่งเท่าไหร่ครับในกล้อง อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
นี่นะ
โอ้โห อาจารย์ให้จริงๆชุดนี
ค้นละอันนี้ต้องเลี่ยมทองตลับเพชร รู้ป่าวว่าเหรียญแรกที่ผมได้มาสิบกว่าปีที่แล้วนะ ซื้อในงานประกวดโรงเรียนในร้อยสามพรานตอนผมเป็นกรรมการอยู่โต๊ะราชบุรีครั้งแรกเลย
สุดยอดเลยครับพี่นัทเก็บแบบนี้สบายใจเลย ราคาเบาให้พระสวยนี่แหละครับสันขวานสุดยอดครับอาจารย์โอ๊ต
โมเมนต์นี้จะอยู่ในช่องสันขวาน
ที่สุดแล้วครับเปิดหัวมาก็ ตื่นตาตื่นใจแล้ว
แล้วแล้วแล้วเก็บปุ๊บ เป็นสายตรงพ่อพินได้เลย
บางคนยังไม่มีแล้วบางรุ่นน่ะ
โหจะหาเลยครับแล้วแล้วเนื้อเงินเนี่ย เผื่อเผื่อแสนห้าซื้อไม่ได้ เหรียญเดียวอ่ะ
กล้องเดียวโชว์ได้ทั้งปีอ่าโอ้โห
อ่ะนี่ส่วนที่เหลือ
ยินดีด้วยครับพี่ณัฐวุฒิพี่กอรี่
นี่ นะครับ เนี่ยถ่ายทำหนังสือได้เลยอ่ะ
กี่องค์กี่องค์กี่องค์
ใช่
เนี่ยถ่ายทำหนังสือได้เลยโหแล้วเหรียญเนี่ยเขาเก็บเห็นไหมเขาเก็บครบเลยนะ
กี่องค์
เก็บสวยจริง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าองค์
สิบเก้าองค์นะครับ
ใจ อาจารย์โอ๊ตสุดยอดจริง
อ่ะมา คราวนี้โอกาสแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนี่ เหรียญมหาปราบพ่อพิน โอ้ยโอ โอ
ครับผม
ในนั้นมีเกลียวเชือกป่ะ
ก็ก็ก็ เกลียวเชือกมีครับ แล้วก็มีแขนอีกอย่างในบ้านรถ
มีเกลียวหรือไม่มีเกลียว
มีเกลียวนี้มีเกลียว
อ่าไม่มีเกลียวไปด้วย
อ่ะแขนมาเปลี่ยน
นี่ เห็นไหม
ยอด
หยิบมาดูซิแป๊บหนึ่งนะ
นี่ นี่นี่ อันนี้มี
ไม่มีเกลียว
นี่นี่นี่มีเกลียวเนี่ย
อ๋อนี่นี่มีเกลียวไม่มีเกลียว แล้วก็ไม่มีไม่มีเกลียวเอาพี่นัท พี่นัทเหรียญเนี้ยถ้าพี่นัทเอานะ เนี่ยผมเอาเนี่ย เพราะอันนั้นให้ถูกไปแล้ว
แขนยังไม่เหมือนกัน
เอาพันเดียว
โอ้พันเดียวก็ต้องเอาดิครับ
เอาพันเดียวเหรียญนี้ นี่เอาพันเดียว นะครับนี่ที่เหลือได้แบ่ง
โอ้โห ที่เหลือแบ่งด้วยครับอาจารย์เนื้อเงินต้องจัดตรับทองปิดหนึ่งพันครับพี่ณัฐวุฒิ
เท่าเท่ากับ เท่ากับเหรียญ
ครับ
อ่า
อ่ะส่วน
เท่ากับเท่ากับยี่สิบเหรียญใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
โอเค
ใช่
ซื้อตรงจริงใจอาจารย์แอร์บางโคตรขอบพระคุณครับอาจารย์พี่ณัฐวุฒิอ่า อยากได้พอดีต้องมาที่ไร้สันขวานครับ
เชื่อไหมมหาปราบรุ่นสองเหรียญเดียวอะ
อืมโหพี่
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้
อืม โอ้โห แบ่งเท่าไรครับเหรียญนี้
อ่ะเหรียญนี้ไปประมูลกัน
มงคลเก้า
มงคลเก้า
อ่า พี่แซมชุดอ่าพี่แซมบอกว่าพี่นัทได้ชุดนี้ไปเป็นสายตรงเลยครับ
ใส่ตรงยังไม่มีเลย
สวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับ
พี่พี่นัทสะสมอยู่แล้ว
ใช่โอ้โหทีเด็ด
อ่านี่มงคลเก้าเหรียญนี้
พุทธสังวิท
แล้วนาทีเดียวด้วย
นาทีเดียวนะพี่
เป็นหม้อพินไม่ต้องคุยนานนาทีเดียว
อาวุธของเทวดา
ใช่อันนี้เป็นเครื่องสูงเป็นอาวุธของเทวดาทั้งหมดครับ
ใช่
เขาว่าไว้ที่บ้าน
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
ไว้บนเสาบ้านป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
มาหมุน
อันเนี้ยแขวนไว้บนเสาเอก
จะสับมือ
นี่ให้คุณใส่อะไรที่ลอยมากับอากาศก็เข้ามาบ้านเราไม่ได้ผีเห็นผีกลัว
โอ้โห มาที่ ห้าพัน บาทแล้วนะครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วมาที่ แปดพันห้าร้อย บาทมาที่ เก้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่อันนี้คือเครื่องสูงคืออาวุธของเทพ
มาที่ เก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว มาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ นะเหรียญเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขานิยมเอาไว้บนเสาเอก อาจารย์แขกหรือสอบปิดเนื้อนวะไปสี่หมื่นอ่ะ
โอ้โห มาที่หนึ่งหมื่นบาทมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายนาทีเดียวนะครับพี่พี่มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ อือหือ มาที่หมื่นพันห้าร้อยครับ งามมากครับเหรียญนี้กระไลทองเต็มๆเลยอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับโอ้สัญญาณดีเลยพอสมควร
สัญญาณดีเลย์ไปถึงไหนแล้วเนี่ยที่ผมเห็นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมื่นพันนะ
มาที่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับปิดไปที่พี่พัดมงคลนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อ้าวพี่พี่พัดกับพี่นัท
ทวน อืมโอ้โห
นี่พี่พัดกับพี่นัท
เอาอีกครับเหรียญอ่าเดี๋ยวสักครู่ครับพี่ชาย
นี่จะมีมากกว่าหนึ่งเหรียญไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับพี่พัด
อืม
ถ้าจะเก็บ
ใช่
นี่อันนี้ ก็เหมือนที่นะเขาเก็บเขาไม่ได้เก็บเหรียญเดียว
อืม
เหรียญนี้สวยกว่าเหรียญนี้
อืม
เหรียญนี้หมื่นสอง
อ่า
อ่ะเหรียญนี้ เหรียญสุดท้ายแล้ว
เหรียญสุดท้ายแล้วนะพี่ ดีเลย์อีกแล้วครับวันนี้ใช่ครับพี่ณัฐวุฒิดีเลย์นิดหนึ่ง
อ่านาทีเดียวเหรียญสุดท้ายสวยจนไม่กล้าออกจากซองอ่ะไม่กล้าจับอ่ะ
อ่า มาแล้วครับเปิดแรก
ต้องบอกว่าอันเนี้ย เขาเป็นอะไรที่แบบ กระไหลเต็มร้อย
สวยจริงสวยจริงสวยจริงพี่นี่สวยจริง มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
อันนี้คือสวยเต็มร้อย
โอ้โห สองหมื่นก็ไม่แพงครับสวยปี๊ดเลยเหรียญนี้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วมาที่หนึ่งหมื่นสองพัน
นี่
ห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายสวยแสบตามากอาจารย์ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
อ้าวใครจะได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้ไปดูกัน
นาทีเดียวนะพี่พี่นาทีเดียว อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย อือหือ
สวยไหม
สวย โห
นี่
สวยเลยคืนกองจัดเลย มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ เวลาหมดหมดเวลานะพี่อยู่ที่หมื่นสี่พันสองร้อยราคาสุดท้าย นาฬิกาดังแล้วอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห กระไล่ทองเต็มเต็ม อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่สวย
สวยจริงครับอาจารย์นานๆจะออกมาสักเหรียญอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ก็คือถ้าเก็บได้สวย สบายใจ โอ้เพื่อนๆนะอ้าว
ปิดไปที่พี่สมชายพงประสิทธิ์นะครับหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย
พี่สมชาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ผมจะเหลืออะไรไหมเนี่ย นี่ ผมเหลือมหาปราบรุ่นแรกเราก็ไม่เหลือแล้วแบงค์ มหาปราบเหลือรุ่นสองรุ่นสามเหลือองค์พ่อใหญ่ เหลือไว้สักสามองค์นะเอาไว้คุย
เก็บได้เลยครับชุดนี้ เต่าเต่าเต่าอาจารย์
จัดยอดนิยมให้ไปกับ
สุด
นี่ สองนาที นี่
หมื่นสองมาแล้ว
พายอดนิยมอ่ะหยิบขึ้นมาใครก็รู้จักผมชอบนะเวลาหยิบขึ้นมาแล้วเพื่อนๆพูดถึงอ่ะ อ่าหยิบขึ้นมาเพื่อนๆพูดถึงนี่ นะคือสิ่งที่ เรารู้ว่าเหมือนกับ เราเล่นเสื้อวินเทจแล้วเราได้ตัวท็อปมา พระเครื่องเนี่ยเขามีเสน่ห์ที่ว่าแท้เหมือนกันแต่สวยไม่เท่ากัน
แต่ก่อนสั่งทางไปรษณีย์เจ็ดวันถึงครับ <laughs> โอ้โห
สุดยอดในสมัยก่อนจะสะสมสั่งทำไมสนี
อ่าใช่ มาที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ราคาสุดท้าย
เหลือเวลาห้าสิบกว่าวินาทีครับ
อ่า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ หนังสือสามแถว นะท็อปของนะรูปเหมือนปั๊มพอมุ้ย รุ่นสอง หมื่นกว่าบาทยังกระเต่าสุขใจ
อ่า
นะใครก็อยากจะได้พระแบบนี้เพราะรู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขายังอยู่เศรษฐีในจังหวัด เนี่ยใครที่เศรษฐีเป็นเศรษฐีเมื่อก่อน อย่างนี้นะเมื่อก่อนยังไม่มีตังค์อยากได้พอมีตังค์ ก็หาเช่าเลยเซียนพระเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีตังค์เป็นเซียนที่ไม่มีเงินเก็บพอมีเงินเก็บ ก็จะอยากได้แบบนี้มาเก็บเพราะรู้ว่าแบบนี้
ใช่
อวดโชว์ก็ได้หน้าเก็บไว้ก็เพิ่มคุณค่า นี่เศรษฐีเมื่อรู้จักวงการพระเครื่องในจังหวัดสุพรรณเขาก็จะหาของแบบเนี้ย ทำให้ของแบบเนี้ย มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
สะเทือนใจคนสุพรรณ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
สะเทือนใจคนสุพรรณแล้วถ้ายอดนิยมราคานี้
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับฝนตกแล้วพี่โกมาเมล่าย้อนไปยี่สิบห้าปีที่แล้วเกือบ สองหมื่น ครับสามแถว มาที่ หมื่นเจ็ดพัน ครับราคาสุดท้าย มาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว พระรอปั๊มยอดนิยมเมืองไทย
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ด โอ้โห
หมื่นเจ็ด
หลวงพ่อมุ้ยเกจิ
กะไหลทองเดิมๆ
อยู่ที่พี่สมายบัฟฟาโลนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
สามแถวกะไหลทองเดิม
อืม
หมื่นกว่าบาทเก็บกันเถอะครับเพื่อนๆ
เก็บแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่าแน่นอน ปิด
เก็บได้เก็บ
อือหือ
นี่สามารถที่จะแบ่งปันมาเก็บพระนะครับ ยอดนิยมเหล่านี้ได้
ปิดไปที่ พี่สมายบัฟฟาโลนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาททวน
ขอเสียงตบมือให้หน่อยฮะ นี่หมื่นกว่าบาทได้รูปหล่อสมัยก่อนอยากได้แท้ๆกลัวโดนเก๊
อืมใช่
โอ้แม่เจ้าหน้าตาหูตาเด้งๆเนี่ยเขาบอกว่าพระเครื่องเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียวเราจะได้คือต้องรอโอกาสที่เจอ ถูกไหมเหมือนกับเดินในงานประกวดพวกเนี้ยใครเดินก่อนเจอของก่อน